9 พระครูปุญญวราภรณ์เจ้าคณะอำเภอเกษตรวิสัย และสวัสดีคณะกรรมการทุกท่าน พวกดิฉันเป็นตัวแทนของสพววัดป่ายาง จะมาสวดมนต์หมู่ทำนองสารพันยะ มีสมาชิกทั้งหมดดังนี้ 1. นางสาวสุภัทราทิทา 2. นางสาวขวัญจิรา สนามพล 3. นางสาวกัญญารัตน์ ทวรัย 4. นางสาวอลิสาศรีแก่นจันทร์ และ 5. ดิฉันนางสาวชยาพรไขสัง เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
กราบ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ
กราบ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
กราบ นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะ
อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริส ธรรมสารถิ สัตถา เทระมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ
องค์ใดพระสัมพุทธ
สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเรศมาร บ่มีมนต์มีหมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่ผันผลัว สุวคนธกำจร องค์ใดประกอบด้วยพระกรุณาดังสาทร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สู่เกษมสันต์ ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิธจักร สุจรัสวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาม สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สู่เกษมสันต์ ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิธจักร สุจรัสวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล
ก็เจนจบ
ประจักษ์จริง
กำจัด
น้ำใจยาม สันดานบาปแห่งชายหญิง สารโลกได้พึ่งพิง
มาละบาป
บำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระกาวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยาภาพนั้นนิรันดร
กราบ สวากขาโต
ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนาลิโก ปัจจตังเวทิตะโพวินยูหิติ
ธรรมะคือคุณากร
ส่วนชอบสาคร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทางใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึ่งยนต์ และก้าวกับทั้งนฤพาน ทรงยาโรคอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุนพิเศษสูงใส อีกทำต้นทางคันไหล นามขนานคานไข ปฏิบัติปฏิยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจจะคลอง ให้ร่วงรู้ปอง ยังโรคอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
กราบ Supaṭipanno
bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho,
yadidaṃ
cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
สงฆ์ในสาวกศาสดา
รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเจ็ดบัน รู้ทางที่อันระงับและดับทุกข์ภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราศมัวหมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีรำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกัย และเกิดพิบูลพูนผล สมญาเอารสทศพล มีคุณอนนท์ อเนกจะนับเหลือตา ข้าขอนบหมู่พระสรา พกทรงคุณา
นุคุณประดุจจะดังพัน
ด้วยเดชบุญข้าพิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไสย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตร ยใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ
กราบ พาหุง
Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayasiddhi niccaṃ.
ปางเมื่อพระองค์ปรมพุทธ
พระวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสัมมา ทินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสะพาหุภา หุวิชาวิชินขลัง ขีคีริเมขลปะทัง
ทชเหียม
กล้าเหิมหาญ แสงเสสราวุธประดิษฐ์ กระคิดจะร้อนราน
รุมพล
พหลพยุหมาร พสมุทนองมาร
ถึงแม้
จะมีอริวิเศษ พระเดชะเทียมมาร ขอจงนิกรพระสยาม ชนะสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พระเดชะเทียมมาร ขอไทยผจญวิชิตภัย อริเมนมุนินทร
กราบ กราบ กราบ
เสร็จแล้ว